สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Data Cleaning นะครับ หรือการทำความสะอาดข้อมูล เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องค่าโดด ค่าสูง ค่าต่ำที่ผิดปกตินะครับหรือจะเรียกว่าเป็น Outlier case and extreme value in dataset คำว่า outlier case กับ extreme value นั้นนะครับ จะเป็นค่าของตัวอย่างที่แตกต่างจากค่าส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่าง โดยค่า outlier case หรือ extreme case นั้น จะมีจำนวนค่าไม่เยอะครับ อาจจะมีเพียงค่าเดียวหรือ 2 ค่านะครับ แต่ว่ามีอิทธิพลต่อการวิเคราะห์ทางสมการ การที่จะจำแนกว่าเป็นค่าโดด ค่าสูงหรือต่ำผิดปกตินั้น เราอาจจะใช้วิธีการประเมินจาก SD ก็ได้ หรือจากเลือกจาก quartile นะครับ แต่วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ box plot ครับทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ว่าค่านั้นเป็นค่าโดดหรือ extreme case แล้วนะครับ เราต้องมาตัดสินใจว่าเราจะจัดการข้อมูลอย่างไรนะครับ ปล่อยมันไว้ หรือจะตัดทิ้ง หรือจะแก้ไขนะครับโดยการที่ปล่อยเอาไว้นั้นจะส่งผลต่อการวิเคราะห์เช่นเดียวกันครับ ก็คือข้อมูลจะมีค่า outlier case ปรากฏอยู่ ซึ่งจะถือว่าเป็นละเมิดเงื่อนไขหรือข้อตกลงในการวิเคราะห์นะครับสำหรับการตัด outlier case ทิ้ง ก็เสี่ยงต่อความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวการจัดการนะครับถ้าเกิดเราตัดทิ้งง่ายมากก็คือ delete ไปเลยนะครับ delete case นั้นทิ้งไปนะครับ ทีนี้การตัดแต่งหรืออีกเทคนิคหนึ่งที่เราจะเรียกนะครับก็คือเป็น weaseling หรือ trimmer นะฮะตัว trimming outlier นั้นนะครับ ก็จะเป็นการลดค่าที่ผิดปกติจำนวนมากๆนั้น ให้มันลดอิทธิพลลงนะครับ หรือให้มีค่าน้อยลง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวข้อมูลนะครับของเรามีนะครับ 25 26 28 30 32 แล้วก็ 56 จะเห็นว่าค่า 56 นั้นโดดนะครับขณะที่ค่าอื่นค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนค่าระหว่าง 32 กับ 56 นั้นจะโดดมาก ลักษณะนี้เราอาจจะปรับให้เป็นนะครับ 33 ก็ได้ หรือกรณีที่มี 2 ค่านะครับ เราอาจจะปรับให้เป็น 33 กับ 34 นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการปรับแต่งค่านะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลที่ผมใช้นั้นเป็นข้อมูลโรคหลอดเลือดสมองนะครับจำนวน 1,183 รายนะครับ ทีนี้เวลาเราจะดูว่ามันมี outlier case ไหม เราก็ไปที่ box plot ครับ ไปที่กราฟนะครับ Legacy Dialog แล้วก็เลือกตัว box plot นะครับ ในการที่จะเลือกดูนั้นเลือกได้ 2 แบบครับ เลือกแบบทั้งเป็นกลุ่มกับ แยกเป็นตัวแปรนะครับ ผมแนะนำมาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือแยกเป็นตัวแปรนะครับ จากนั้นก็ define นะครับ ทีนี้นะครับ นำตัว label เข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นหมายเลขผู้ป่วยนะครับ ส่วนตัว box represent นั้นก็จะมีอายุเวลาที่เข้ารับการรักษา ค่าใช้จ่าย แล้วก็ระยะเวลาพักฟื้นนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ อันนี้จะเห็นว่าเรานำเข้า 4 ตัวแปร แต่สเกลมันต่างกัน ก็เลยทำให้ภาพที่เราดูนั้นอาจจะดูลำบากนะครับ เหตุผลเพราะว่าแต่ละตัวแปรนั้นมีสเกลที่แตกต่างกันนะครับในกรณีนี้แนะนำให้ดูทีละตัวก่อนนะครับ ตัวแรกนั้นเป็นอายุครับกับ ระยะเวลาเข้า รับการรักษานะครับ เวลาที่ไปถึงโรงพยาบาลนะครับ อาจจะเห็นว่าข้อมูลนะครับทั้ง 2 ตัวแปรนั้น ไม่มีเคสที่เป็น outlier case นะครับแต่พอดูที่รายละเอียดเนี่ยจะเห็นนะครับว่า ใน box plot นั้นจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนนะครับ ประมาณ 25%ก็จะเป็นส่วนแขนนะครับ บางทีเขาจะเรียกว่าเป็นหนวดนะครับ whisker นะครับ ตัวนี้เป็นหนวดแมวนะครับหนวดบนหนวดล่างนะครับ แขนบนแขนล่าง ส่วนนี้ก็คือ 25 แล้วก็ตรงนี้ก็คือ 25%ของข้อมูลนะครับ ข้อมูลจะแบ่งเป็น 25%ใน 4 ส่วนนะครับ ตรงแค่เส้นสีดำๆตัวนี้ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้น การดูที่ box plot ก็จะเห็นลักษณะโครงสร้างของข้อมูลนะครับที่เราจะใช้นะครับ ในลักษณะนี้ก็ถือว่าข้อมูลค่อนข้างแจกแจงแบบ ได้สมดุลนะครับขณะที่ตัว เวลาที่เข้านั้นตรงแขนนี่อาจจะยาวนิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ก็คือไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทีนี้นะครับตัวที่ต่อมาที่จะให้ดูก็ ตัวที่ผมให้ดูตัวนี้เป็นระยะเวลาพำนัก ก็ไม่มี outlier case นะครับที่เป็นที่สังเกตได้นะครับ แต่ตัวที่จะมีความน่าสนใจก็คือนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษานะครับ เราจะเห็นว่า มีลักษณะของ outlier case กับ extreme value อย่างชัดเจนนะครับ โดยที่เราดูที่นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น outlier case นะครับ outlier case จะแทนด้วย 2 สัญลักษณ์นะครับ ก็คือเป็นวงกลมกับดอกจันนะครับ ถ้าดอกจันนั้นค่อนข้างจะเป็นค่าที่สูงโดดมากนะครับ เวลาจัดการนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลบเอาเฉพาะดอกจันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลบไปทั้งหมดเลยเนี่ย เราจะเสีย ตัวอย่างไปจำนวนมากนะครับ ถ้าเราลบเฉพาะกลุ่มที่เป็นดอกจันก็อาจจะช่วยนะครับ keep นะครับหรือเก็บตัวอย่าง จำนวน ส่วนหนึ่งนะครับ เก็บเอาไว้ในการวิเคราะห์ได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือดูทีละตัวแปร แต่ถ้าเกิดเราดูที่ กลุ่มครับ เอากลุ่มมาดูด้วย เช่น กลุ่มเพศชายเพศหญิงนะครับ เราก็จะได้ extreme value นะครับ ซึ่งมองเห็นว่ามันแยกออกจากกันชัดเจนนะครับ หรือจะดูที่กลุ่มอายุก็มีการแบ่งที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นการดู box plot ก็อาจจะดูได้ทั้งตัวแปรเดียว แล้วก็ดูหลาย ๆ ตัวแปรนะหลาย ๆ กลุ่มด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราดูยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ระบุตัว หมายเลข ID นะครับ เขาก็จะให้ตัวหมายเลขลำดับนะครับมาแทน ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ 137 นะครับ ตัวนี้ 137 นะครับ เราก็จะเห็นว่า 137 ก็คือเคสนี้ครับ ก็คือมีค่าค่อนข้างโดดนะครับ เมื่อเทียบกับ 133 นะครับ ถ้าเราสังเกตดูมันจะมี 133 อยู่นะครับ กับ 127 นะครับ 133 กับ 127 ดังนั้นจะเห็นว่า ค่าจาก 137 นั้นมันจะโดดมากกว่า 133 กับ 127 นะครับ อย่างชัดเจน เพราะว่าตัวนี้ 116 119 อันนี้เกือบ 200 นะครับ ลักษณะนี้ก็ถือว่าตัว 37 นั้น 137 นั้น เป็น extreme case นะครับ ควรจะจัดการนะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะดูที่ scatter dot ประกอบครับไปที่กราฟ legacy dialog แล้วก็ scatter dot นะครับ เลือก simple scatter จากนั้นก็กำหนดตัวแปร y นั้นเป็น ค่าใช้จ่าย x เป็นระยะเวลาที่พำนักนะครับ จากนั้นก็มาดูที่ plot graph นะครับ ถ้าเกิดเป็นเทคนิคของ Whistling โดยทั่วไปเนี่ย เราอาจจะดูที่ค่าที่ใกล้เคียงก็คือ ค่าที่จะปรับตัวเคสที่เป็น outlier case อาจจะอยู่ในช่วง 120 ถึง 140 นะครับ เพราะว่าค่าที่ใกล้สุดก็คือตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลที่เป็น scatter dot เราจะเห็นว่านะครับ ถ้าเราเอา ระยะเวลาที่พำนักมาคิดด้วย จะเห็นว่าเวลาถ้าเรา concern กับตัวเวลาด้วยเนี่ย นะครับ ตัวที่ควรจะทดแทนน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือประมาณสัก 50-60 นะครับ ไม่ใช่ 120 ถึง 140 เป็นต้นนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลที่ผมใช้ ข้อมูลที่ผมใช้ผมตัดเหลือเฉพาะนะครับ อายุการสูบบุหรี่ แล้วก็ระยะเวลาที่พำนัก รวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายนะครับในการรักษา อันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ซอสให้มีค่าสูงไปน้อยนะครับ จากมากไปหาน้อย ดังนั้นตัวค่าที่ น่าจะเป็น outlier case นั้นก็จะปรากฏอยู่แถวแรกนะครับวิธีการที่ 1 ก็คือผมจะเอาทุกเคสนะครับ เอาไป run ก่อน วิธีการที่ 2 คือตัดตัว outlier case ทิ้งไปครับ ก็คือตั้งแต่ 198 ขึ้นไปลบทิ้งหมดเลยให้เป็น missing พอวิเคราะห์แล้วนะครับ พอ โปรแกรมเจอ missing ก็จะตัด 4 เคสนะครับ 5 เคสนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่เหลือ วิธีที่ 3 นั้นนะครับใช้ Winsling นะครับเมื่อค่าล่าสุดก็คือ 126 นะครับลำดับถัดไปผมแทนด้วย127 128 129 130 แล้วก็ 131 อันนี้ก็คือใช้เทคนิคของ Whistling นะครับมาแทนค่า ทีนี้มาดูวิธีที่4นี่วิธีที่ 4 นั้นนะครับผมก็เอานะครับสมการโมเดลที่2เนี่ยเป็น run regression จากนั้นนะครับเรามีอายุนะครับ มีการสูบบุหรี่ แล้วก็ระยะเวลาที่พำนักแล้วก็ทำการทำนายหรือ predict ค่า cost นะครับ จากนั้นผมก็มาแทนค่าในโมเดลที่ 4 นะครับ อย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับถ้าหากเขาอายุ 71 นะครับ สูบบุหรี่แล้วก็พำนักระยะเวลา 4 นะครับ หน่วยจะมีค่า cost อยู่ประมาณ 37.21 นะครับ อันนี้เป็นผลการคำนวณได้จากค่าถดถอย regression นะครับ โดยใช้ข้อมูลที่มีนั้นทำนายตัวแปรตาม แล้วก็เอามาแทนค่า ตัวที่ 5 นั้นใช้เทคนิค Wenseling ครับ โดย adjust เอาเทคนิค Wenseling มาใช้ โดยพิจารณาประกอบกับการพำนักนะครับ ระยะเวลาที่ใช้พำนักนะครับประกอบในการปรับ เช่นนะครับค่าที่เราได้จะเห็นว่าเมื่อเราเอาระยะเวลาที่พำนักนี้มาพิจารณาด้วยเห็นว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับผมก็ประเมินดูจากตัวข้อมูลแล้วน่าจะประมาณสักนะครับเท่าไหร่ครับ 50 นะครับ 51 52 53 54 ก็ไล่ไปนะครับ ทีนี้ในการ run จะ run อยู่ 5 โมเดลครับเดี๋ยวเรามาทดลอง run ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ไปขอเปิดข้อมูลก่อนนะครับข้อมูลมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับก็ใช้ข้อมูลเดิมครับนะครับ อันนี้ก็ใช้ข้อมูลเดิม run ตัวที่ 2 นั้นนะครับลดนะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ ตัวที่เป็น outlier case นะครับ ตัวที่ 3 นั้นใช้ Wenseling แทนนะครับ เมื่อตัวล่าสุดก็คือ 126 นะครับ ผมก็จะใช้ 127 128 129 130 แล้วก็ 131 นะครับ จากนั้นมาดูวิธีที่ 4 วิธีที่ 4 ก็คือ run สมการที่ 2 ก่อนแล้วจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ จากนั้นเอาค่าตัวแปร x นะครับ ก็คือ x มาทำนาย y นะครับโดยใช้อายุการสูบบุหรี่และก็ระยะเวลาที่พำนักจากข้อมูลที่เรามีอยู่นี้ 3 ตัว แล้วทำนายค่าใช้จ่ายครับ จากนั้นก็มาแทนค่าในนี้นะครับ แล้วก็ run ส่วนวิธี 5 ใช้เทคนิค Wenseling ที่คุมด้วยระยะเวลาพำนักด้วยนะครับ จากนั้นก็ไล่ลำดับไปเป็นนะครับ จากเดิมน่าจะประมาณ 40 กว่านะครับ ก็ปรับเป็น 50 51 52 53 54 แล้วก็ทำการ run นะครับเวลา run ก็ไม่ยากครับผมก็จะไปที่ Analyze เลือก Regression นะครับ เลือก regression เลือก linear ผมก็จะเอาตัวแปรตามนั้นเป็นนะครับค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนตัวแปรอายุเป็นตัวแปรอิสระนะครับ การสูบบุหรี่และก็ระยะเวลาพำนัก จากนั้นผมก็ตอบโอเคครับ ทีนี้ผมก็ขอให้ดูตัว output นะครับ นี่คือ output ของข้อมูลจริงนะครับ ตัว dependent นั้นก็คือใช้ข้อมูลเดิมนะครับโมเดล sig อธิบายได้ 25%แล้วก็อันนี้ก็คือตัวแปร sig นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ในการวิเคราะห์อีกตัวนึงครับ ก็คือมาที่ตัว regression นะครับ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนนะครับ cost ตัวนี้เป็น cost 2นะครับ cost 2ก็คือตัดทิ้งครับตัวนี้นะครับ ตัดทิ้งนะครับ cost 2ก็คือตัดทิ้งที่เป็น outlier case แล้วก็ตอบโอเคนะครับ เราจะได้ r square มา adjust r square ค่า f sig of f แล้วก็ค่า p value ของตัวแปรนะครับ อันนี้ก็คือการรันในโมเดลที่2นะครับ ทีนี้มาดูโมเดลที่ 3 ครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นข้อ 3 ใช้เทคนิค Censoring นะครับ ในการปรับ outlier case นะครับ ซึ่งค่าที่ก่อนจะถึงตัวค่าที่เป็น missing ก็เป็น 126 นะครับ ผมก็จะปรับเป็น 127 ไล่ไปเรื่อยๆนะ 127 128 129 นะครับ ก็เป็นข้อที่ 3 ตอบโอเคครับเราก็จะได้ค่านะครับ ผลของโมเดล ผลของตัวแปรนะครับมานะครับ ทีนี้มาดูต่อมาครับเมื่อเราได้ตัวโมเดลที่ 3 แล้วนะครับ เรามาดูที่โมเดลถัดไปครับ โมเดลถัดไปก็คือโมเดลที่ 4 นะครับ ผมก็จะดึงตัวนี้ออกแล้วก็เอา 4 เข้าไปแทนนะครับ จากนั้นเราก็ตอบโอเคครับ อันนี้เป็นผลที่ได้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะรันได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูอีกนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวสุดท้ายครับโมเดลที่ 5 นะครับตัวนี้เป็นโมเดล 4 แล้วก็ปรับเป็นโมเดล 5 ครับ โมเดล 5 นั้นนะครับ ใช้เทคนิค Censoring แต่ adjust นะครับ ดูที่ระยะเวลาที่พำนักประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ทำการปรับก็จะได้ 50 51 52 53 54 นะครับแล้วก็ตอบโอเค อันนี้ก็คือผลที่ได้มานะครับทีนี้เรามาดูผลของการเปรียบเทียบนะครับของผลที่ได้จากการรันนะครับ อันนี้ตัวโมเดลที่ 1 รันมานะครับ ใช้ข้อมูลเดิมนะครับ ตัวที่ 2 ตัด outlier ไปนะครับ ดังนั้น n จะน้อยกว่านะครับทีนี้มาดูตัวที่ 3 ใช้ Censoring นะครับแล้วก็อันนี้เป็น multiple regression predicted นะครับ ก็หมายความว่าเอาข้อมูลไปรันใน regression ได้สมการมาก็เอาค่านะครับ ตัวแปร x 1 x 2 x 3มาทำนายค่า y นะครับเราก็เอาค่า y นั้นมาแทนในข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดูนะครับอีกวิธีที่ 5 นะครับ เรียกว่า adjust wintering นะครับ อันนี้ปรับจากตัว wintering ปกตินะครับ แล้วดูว่านะครับเมื่อไปคุมเกี่ยวกับอะไรครับ ระยะเวลาที่พำนักนะครับพักฟื้นนะครับ จะส่งผลอย่างไรต่อการกำหนด wintering นะครับ ให้ผลต่างกันหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้มาลองมาเปรียบเทียบนะครับ ผมมีทั้งหมด 5 โมเดล จะเห็นว่า sample นั้นก็นะครับสูงสุดก็คือ 1,407 นะครับ 1,047 นะครับ ตัวน้อยสุดก็คือโมเดลที่ 2 ที่ตัดทิ้งครับ R square ถ้าเกิดเราดูที่ R square จะเห็นว่าโมเดล 4 นั้นเยอะสุด รองลงไปเป็นโมเดล 2 นะครับ adjust R square ก็ตัวนี้เยอะสุดครับ CEE ก็คือเป็น error นะครับ error น้อยที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ และค่า f เยอะสุดก็คือค่านี้นะครับ ทุกตัวทุกโมเดล sig หมด ดังนั้นนะครับถ้าเกิดผมแนะนำว่านะครับ ถ้าเรานะครับสนใจแค่ค่าตัวเลข ก็แนะนำให้ใช้โมเดลที่ 4 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราสนใจเกี่ยวกับเหตุและผล อาจจะยอมถอยนะครับลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้โมเดลที่ 4 ก็ได้ อาจจะเป็นโมเดลที่เท่าไหร่ครับที่ 2 หรือไม่ก็ที่ 5 ก็ได้ครับ ทีนี้นะครับท่านใดที่สนใจจะติดตามผลงานของผมก็แนะนำมี 2 ช่องทางใน YouTube เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ใน Facebook เป็นชื่อภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ